ใครชอบเมนูนี้กันบ้าง ช่วงนี้นะคะ กลางวันขับรถผ่านรถขายไอศกรีมดูสิคะ รีบจอดทันทีเลยค่ะ มีทั้งแบบใส่ถ้วย แล้วก็ใส่ขนมปัง ราคาไม่แพงเลยค่ะสำหรับบ้านเรานะคะ โรยหน้าด้วยช็อกโกแลต อือหือ น่ากินสุดๆ ใส่ถุงหิ้วกลับบ้านเอาไปเผื่อคนที่บ้านเลยค่ะ มาทีไรก็ต้องคิดถึงคนที่บ้านเขาเสมอเลย เราหิ้วกลับบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ละลายหรือยัง ยังไม่ละลายเลยค่ะ ยังดูน่ากินสุดๆ นี่เลยค่ะ เราจะขอทานคู่กับขนุนต้นข้างบ้านเรานะคะ ลูกนี้ยังมีเหลือให้เราได้ชิมนะคะ ขนุนสุกพอดีก็เอามาใส่เข้าไปกับไอศกรีมของเราดูสิคะ ความเย็นของไอศกรีมมาเจอความหอมของขนุน แบบว่าอร่อยมากๆ หอมละลายในปากดูสิคะ น่ากินสุดๆ งานนี้เราไม่คิดถึงความอ้วนเลย เราคิดถึงแต่ความอร่อยค่ะ เมื่อทานให้อิ่มทานให้อร่อย เราคิดว่านี่คือความสุขเลยค่ะ ในส่วนของไอศกรีมดูสิคะ น่ากินมากๆ เป็นไอศกรีมกะทิสดรสชาติแบบหอมละมุนปากมาก อร่อยแล้วก็น่าทานสุดๆค่ะ ราคาแบบเบาๆ ราคาขายแถวบ้านเรานะคะ สามารถซื้อกินได้แบบสบายๆ แต่ยังทำไม่เป็นนะคะ ก็คงต้องซื้อกินไปก่อนกับไอศกรีมกะทิสด ใส่เข้าไปด้วยขนุนหวานๆหอมๆ สุกจากต้นเลยค่ะ มา มาชิมขนุนด้วยกัน เอ๊ะ ชิมไอศกรีมด้วยดีกว่า มาค่ะ